สวัสดีค่
จ้
สวัสดีครั
ะสวัสดีค่ะ
า
บ
จ้ะ
มื้อนี้ก็ได้มาบ้านแม่หน่อยนะครับมา
จ้ะ
ถามหาแนวทางนะครับเนาะโค้งสุดท้าย ว่าเป็นจั่งใดแม่หน่อยฝันดีบ่นะครับเนาะเดี๋ยวแม่หน่อย ก็สิได้มาเล่าความฝันแล้วก็จะมาว่า พูดถึงแนวทางนะครับเนาะให้ FC ได้
จ้ะ
จ้ะ
ฟังกันนะครับ เป็นจั่งใดเนาะครับฝันดีอยู่บ่ครับแม่หน่อยครับ
โอ้ยตามที่ไปเอามาก็ฝันดีฝันว่าได้กินข้าวโลดหั้นนะ
จ้ะ
ครับ
ได้กินข้าวกับเฮ็ดบุญอยู่หมดคืน
จ้ะ
ครับ
เลขตัวแรก หั้น
ครับ
เขียนโลดจ้ะ
มัน
อืม
อืม
442นี่เอามาเสี่ยง
ครับ
ฝันไว้ว่าได้เฮ็ดบุญกับแม่ชีโลดหั้นนะ
จ้ะ
ครับ
ได้เฮ็ดบุญกับแม่ชีคันฝันเห็นแม่ชีนี่คือบ่พลาดโลดหั้นนะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ครับ
บัดนี้ให้หมู่ไปเสี่ยงความฝันอีกเขาก็ว่าเลขเข้าเขาก็ซื้อ4224
จ้ะ
ครับ
เขาซื้อไว้แล้ว
ค่ะ
<laughs> เขาไปหาซื้ออยู่ตลาดบ้านดุง
จ้ะ
ครับ
เพราะว่ามันสิมาล่างว่าซั่น
ครับ
อืมค่ะ คิดว่าจะมาล่างนะคะ 442
จ้ะ 442นี่กับอัน 244จั่งซี้
จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเซียนฝันเขาฝัน
อืม
เขาสิโทรมาบอกว่าเขาฝันดีฝันบ่ดีจั่งซี้นะเลขทุก
จ้ะ
ครับ
ตัวนะ ก็คิดว่าเขาวินล่ะโค้งสุดท้ายแท้ล่ะวันที่
อ๋อ
จ้ะ
30นี่ล่ะ
จ้ะ
ครับ
<laughs> ติดตามมึงโลดแนวทางก็ได้
ค่ะ
ตามที่เสี่ยงมาเด้อบ่เคยพลาดดอก
จ้ะ อืมค่ะ
อ๋อบ่เคยพลาดนะครับเนาะ
จ้ะ ให้หมู่เขาเสี่ยงแม่ก็เสี่ยงอีกหั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ต่างคนต่างเสี่ยงแม่ก็ฝันว่าได้กินข้าวโพดอีก
อืม
ครับ
มันก็สิเข้าตั่วข้าวโพดขอเขากินอีกหรือเขาว่ากินให้หมดก่อนบ่อยากกินอีกพู้นน่ะบอกเขาน่ะ
ค่ะ
<laughs>
ครับ
<chuckles>
ข้าวโพดอิหยังแซ่บอุบาทว์ว่าในความฝันน่ะ
จ้ะ
อ๋อครับ
แต่ว่าเมื่อคืนก็เสี่ยงอีกเสี่ยงเลขอยู่นะเสี่ยงเลขอั่น
ครับ
คันนั้นก็ให้มีแนวใดเด้อเอ้าลูกเฮ็ดก้อยเนื้อมาไว้ให้ทางหน้า
ค่ะ
ครับ
คันได้กินลาบกินก้อยนี่เอาบ่พลาดอีก
ครับ
อืม
ก็เสี่ยงโลกนี่ล่ะเท่านี้ล่ะกับอันอีก
มีตัวใดอีกนะครับครับ
ก็มีอีกตัวหนึ่ง359นี่
ครับ
แต่เสี่ยงคืนเว้นคืนจั่งซี้นะแต่ว่าให้สับในนี้เลยหั้นนะ
อืมค่ะ
อ๋อ359นะครับเนาะ
จ้ะก็ซื้อ3553 39 93แล้วก็
ครับตัดให้นำแหน่ครับ
คือในนี้เลยหั้นนะ
ตัดสองตัวให้นำแหน่ครับเที่ย
โอ้ยบ่กล้า
เอาตัวที่แม่ชอบค่ะ เราแค่เป็นแนวทางเท่านั้นจ้ะ
เออ เราตัดเพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ
เป็นแนวทางว่าติ
ครับ
จ้ะ
5 5335นี่บ่เอาแล้วมันเลขออกแล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
35นี่คือ บ่ซื้อเลย
ครับ
ค่ะ
ตัดก็ซื้อ5995
อืมค่ะ
ครับ
3993
จ้ะ
เนี่ย
ครับ
ก็ซื้อในนี่โลด
ครับ
อันนี้นี่2442
ครับ
ค่ะ
กลับเท่านั้นเพราะว่ามื้อนั้นก็เสี่ยง2442โลดหั้นนะ
ครับ2442นี่นะครับเนาะ
จ้าคือเสี่ยงแล้วก็ว่ามันเข้า
อ๋อ
ว่าได้เฮ็ดบุญอันนี้
ครับ
นี่ได้เฮ็ดบุญอันนี้ได้กินลาบกินก้อยโลดหั้นนะ
ค่ะ
อ๋อก็คือเลขชุด442นี่ เสี่ยงแล้วเสี่ยงแล้วนี่เพิ่นว่าได้เฮ็ดบุญได้ทำบุญ
ได้ทำ จ้าได้ทำบุญจ้า
อ๋อบ่แม่นว่า เลขที่เข้า
มันสิ
442เลยบ่แม่นเพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญให้เพิ่นบ่ครับปู่ แสนคำนะครับเนาะ
เสียง ก็จั่งว่าหั้นล่ะว่าคิดว่าเลขสิเข้า
ครับ
ค่ะ
แท้หั้นล่ะ
ก็คือ คันแม่นเข้าแล้วนะครับเนาะคันแม่นมีโชคมีลาภหลายๆนะครับเนาะก็สิได้
จ้า
ทำบุญให้ปู่แสนคำเพิ่นเนาะครับตามที่ใน
จ้า
ความฝันเนาะ
จ้า
คันเข้าโต359นี่พร้อม
ทำ โอ๊ย
ก็สิมี ก็สิทำบุญนำกันนั่นล่ะแต่ว่าก็เพิ่นก็สิอยากกินลาบกินก้อยเนาะคิดว่าเพิ่นสิมาเทียมแม่เดะเนาะผมว่าเนาะ
<laughs> จ้า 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 จ้าจั่งว่าหั้นล่ะ
ครับ
คิดว่า บ่พลาดล่ะคันฝันจั่งซี้น่ะ
ค่ะ
ครับ
เทิงหมู่เขาก็ย้ำมาคุมื้อผู้
อืม
ฝันก็ได้
ค่ะ
ครับ
<laughs> ซื้อมีเท่าใดซื้อซื้อให้หมด เขาว่าหั้นนะ
อืมจ้ะ
อ๋อครับ
ก็เลยว่าเออคือบ่ไปเอาทางใดเลขผู้ใดว่ามาทางใดก็บ่ได้สนหั้นนะ
อืม ค่ะ
ครับ
คือเอาแต่ภูมิเจ้าของเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เอาแต่ภูมิเจ้าของเลขเจ้าของ
อืม สวยนะคะ
จ้า
อ๋อแล้ว
2442
มื้อนั้นเนาะผมบ่ได้มาเนาะว่าไป
จ้า
ทำพิธีกับแม่ชีสอนนะครับเนาะที่ศาลน่ะปู่แสนคำเนาะ
จ้าจ้า จ้า
ว่ามีปาฏิหาริย์อิหยังเกิดขึ้นอิหยังออกลูกออกงัวออกลูกอิหยังพอสิเว้าให้ฟังได้บ่ครับ
โอ้งัวออกลูก <laughs> โอ๊ยงัวออกลูกมื้อนั้นล่ะมื้อแม่ไปธ.ก.ส.หั้นล่ะ
จ้ะ
ครับ
เฮ็ดแล้วก็เลยฟ้าวไปชำระหนี้ธ.ก.ส.
จ้ะ
ครับ
ก็หั้นล่ะก็มีโชคก็ได้งัวหั้นล่ะ
อืม
อ๋อก็คือมื้อนั้นน่ะได้เลขตัวใดครับ
ได้เลข359
อ๋อได้เลข 3เป็นจั่งใดครับเหตุการณ์ในมื้อนั้นพอสิเว้าให้ฟังบ่ครับให้ฟังแหน่ครับว่าเป็นจั่งใดพากันไป
อืม
ไปก็มีอั่น
แม่ผู้ใดแหน่
แม่สอน
ครับ
ค่ะ
แม่สอนกับเจี๊ยบนั่นล่ะ
แล้วก็ ครับ
ค่ะ
กับมหาเฮงก็มานี่ล่ะแต่ว่าเจี๊ยบนี่มันสิขนลุกเลย
ครับ
ค่ะ
เจี๊ยบมันสิว่าโอ้เจ้าที่แรงเนาะแม่ว่าซั่น
อ๋อ
อืมๆค่ะ
บ่เจี๊ยบปกติมัน ก็บ่รู้กะว่าเส้นมีบ่ส่ำใดแต่ว่านั่นมันเอาขนคิงให้เบิ่งเลยเจี๊ยบว่าโอ๊ยแม่ๆเบิ่งขนคิงหนูแหน่ว่าซั่น
ค่ะ อืม อืมเขามาทัก
ครับ
เออ
อือ
ก็สัมผัสได้หั้นนะ
อ๋อ
จ้ะ
ครับ
ก็มีเท่านั้นล่ะกับธูปน่ะมันจุดบ่ชัดเลย
อืม
อ๋อครับ
มันสิเป็น05เลยนะเป็นมหาเฮงเขียนน่ะเห็นอั่นเพิ่นเขียนน่ะนี่มันสิเป็น05
ครับ
ตัวทางใต้นี่มันสิเป็นบ่7กับ8หั้นนะเนี่ย
อ๋อ
จ้ะ
แต่ว่าก็บ่เอา
ครับ
บ่มัก
จ้ะ
ครับอ๋อชุดก็คือจะเป็นเลขที่เป็นประมาณนี้นะครับเนาะ
จ้าเป็นประมาณนี้แหละ
เป็นมัวๆไม่ค่อยเห็นนะคะ
มันบ่ชัดหั้นนะเพราะว่าส่องจั่งใดก็บ่ชัดก็เลย
จ้ะ
ครับ
บ่เอาคิดว่ามันบ่แม่นเพราะว่ามันจุดตัวที่สองหั้นนะเนี่ย
อ๋อ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าอย่าไปเอาหลายตัวแม่ว่านะ
ครับ ครับ
จุดก็จุดตัวเดียวเนี่ย
ครับ
คือตัวนี้แล้วกับตัวนี้โลดนะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ก็สิ442กับ359นี่
ค่ะ
อ๋อ442กับ359นะครับเนาะ
จ้า เพราะว่า442นี่มันเป็นผลกับดามาจุดมานั่นกับแม่
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเห็นออกมาว่าจั่งซี้ก็มาเสี่ยงกับฝันว่าได้ทำบุญ
ค่ะ
ครับอ๋อครับ
อืม เพราะงวดที่แล้วก็เข้า3ตัวนะคะ
จ้างวดที่แล้วก็
งวดที่แล้วก็เข้าสามตัวนะครับ
มันก็บ่แน่
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเลขงามอีหลีว่ะ
บ่แน่อาจจะมา แต่ว่าคิดว่าสิมาสองตัวผมว่าเนาะผมก็ว่าอาจจะมาสองตัว
อืม
มันสิมา
บ่ 42 24ก็สิเป็น44ก็สิเป็น
หั้นล่ะ มัน
ค่ะ
ไปได้นะครับ
สิมาเลขเก่า
อืม
เพราะว่า ผมเอาไปผมก็ฝันดีแหมแม่ไปก็ฝันดีคือกัน
อืม นั่นล่ะ
ก็เลยมื้อนี้โอ๊ยเข้ามาหาแม่หน่อยเพิ่นเบิ่งจักคราวก่อนนะซั้นน่ะเพิ่น
ค่ะมาถามแนวทางเพิ่มเติมเนาะค่ะ
เสี่ยง
ก็หั้นล่ะ
ไปเพิ่นเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีบ่นะครับ
ก็ฝันว่าได้ทำบุญแท้ทำบุญว่าแต่ว่าทำบุญแล้วก็ได้เฮ็ดได้กินคันได้เฮ็ดได้กินนี่มันเข้าอะนะ
อืม ค่ะ
อ๋อครับ
เนี่ย มันสิเข้าทั้งบนทั้งล่างล่ะงวดเนี่ยคิดว่า
เข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง 359เนาะเพราะว่าจุดธูป359ออกมานี่งัวก็ตกลูกทันทีเลยแม่นบ่ครับ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อืม
งัวก็ออกลูก
โอ้งัวก็ออกลูก
จ้ะ
อืมนะครับได้ตัวผู้ตัวแม่ล่ะครับงัว
ตัวผู้จ้ะ
โอ้ได้งัวผู้อีกคือว่าเพิ่นว่าเป็นสีแปลกๆจั่งใดเห็นแม่ชีสอนเพิ่นว่านะครับ
สีแปลก มันอั่น มันหน้าแด่นจั่งซี้นะ
อืม
หน้าแด่นหางดอก
โอ้เป็นงัวหางดอกอีก
จ้ะงัวหางดอก
โอ้นะครับก็ถือว่าหาเบิ่งได้ยากเด้อนะครับเนาะ
อืม
จ้ะ
งัวหางดอกนี่
จ้ะ มันก็ถ่ายรูปบ่ทันได้มันบ่ย่างมันหนาว
โอ้ครับ
<chuckles> ขาแข็งหนาว
<laughs> อะงัวนี่มันหนาวน่ะ
ค่ะ
ได้ถ่ายมาอยู่หั้น
ครับ
ได้ถ่ายได้ท่านอนหั้นนะ
อืม
ครับโอ้
ค่อยไปเบิ่งบัดมันใหญ่ก่อน
งัวหางดอกงัว
เออ
หน้าแด่นนี่เพิ่นว่าสิเป็นพญางัวเดะแม่เพิ่นว่า
ก็จั่งว่าหั้นแหล้ว
พญางัวมาเกิด
อืม
ตกกับตัวเลขธูปที่ได้มาก็คือ 359
อือฮึ ค่ะ
จ้ะ
โอ้นะครับเนาะมันเป็น ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์เดะครับเป็นปาฏิหาริย์จุดธูปได้359
จ้ะก็จั่งว่าหั้นล่ะ เนี่ยล่ะวันที่30นี่ล่ะมันสิ
ครับ
ค่ะ
วันที่30ธันวานี่เนาะครับเนาะ 64นี่
เออ 64นี่ล่ะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ล่ะวะบ่นั่นดอกแม่ว่าแม่ ฝันดีฝันว่าได้ม่วนอยู่ตลอด
ครับ
ผู้มันเสี่ยงตัวนี้มันก็ฝันว่าได้ฟ้อนเดะปกติมันฟ้อนบ่เป็นจักเทื่อเนี่ย
ครับ อ๋
อ๋อค่ะ
เนี่ย
อครับ
มันฟ้อนบ่เป็นมันก็ฟ้อนม่วน
ครับ
เนี่ย
ผมคิดว่าเลขมันสิเข้าเราคักๆนะครับทั้งบนทั้งล่างล่ะศาล
จ้ะ โอ๊ยสาธุสาธุ
ปู่แสนคำนะครับเนาะ
<chuckles>
ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างแหน่เด้อนะให้ได้พอได้โชคได้ลาภจักหน่อย
จ้ะ โอ๊ย ให้มีปาฏิหาริย์แหน่เถาะ
ครับ
อิหยังก็ได้
นี่นะครับก็ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ
มาฝากมื้อนี้นะครับ โค้งสุดท้าย
เอาลองเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูนะคะ FC ทุกท่านค่ะ
แต่ว่าย้ำให้ FC ฟังอีกจักเที่ยแหน่คุณแม่คุณแม่มักตัวใดเป็นพิเศษเอาเว้าให้ FC ฟังแหน่
ย้ำ มักเป็นพิเศษอีหลีน่ะ359
จ้ะ
359แม่นบ่
จ้ะสิซื้อสามตัวนี่สิกลับกันเลย
จ้ะ
สิ
อ๋อ
นั่นเลยหั้นนะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นธูปชุดที่สองตอนงัวออกลูกงัวตกลูกนี่นะครับเนาะ
จ้ะ ชุดที่สองค่ะ
ค่ะ
ก็คือ
แต่ว่า 442นี่มันสิเป็นเลขล่าง
ค่ะ
อ๋อ
4224กับ44นี่
จ้ะ
ครับ
คิดว่ามันสิมาล่างแท้
ค่ะ
มันสิมาล่างแท้นะครับเนาะ
จ้ะ อันนี้สิมาบน
จ้ะ
อ๋อตัว359นี่สิมาบน
จ้ะ 359สิมาบนโลดหั้นนะ
ค่ะก็ลองไปเสี่ยงดูนะคะ
ครับ
เพราะว่าฝันได้กินข้าวโพดอยู่เทิงเรือนหั้นแหม
อืมข้างบนค่ะ
อ๋อครับ
มันก็เลยสิข้าวโพดหั้นนะ
จ้ะ <chuckles>
ครับ มันสิเข้าเนาะครับเนาะ
ก็ คิดว่าหวาก็คือเก่งเท่านี้บ่เอาไปทางอื่น
ค่ะ
ครับ
มั่นใจอย่างใหญ่อย่างโม
ครับ
<chuckles> จ้ะ
มั่นใจอย่างคักแล้วนะครับเนาะ
จ้ะมั่นใจคักแน่
เอาก็ขอขอบคุณแม่หน่อยนะครับที่มา
ค่ะ ขอขอบคุณที่
จ้า
ให้แนวทางมื้อนี้นะครับเนาะ
ให้แนวทางนะคะขอบคุณ
สาธุ
ขอบคุณ
ค่ะ
จ้า
ครับ
ค่ะ
โชคๆมั่นๆทุกคนเด้อ
สวัสดีครับ
ค่ะก็ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูนะคะ
FC
ลองนำตัวเลขไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเนาะ
FC ทุกท่านค่ะจ้าสำหรับคลิปนี้ทางช่องของเอสดาพารวยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตามและรับชมค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เพื่อจะมีโชคมีลาภนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ